Downhill เท้าชนวิ่งเสร็จเล็บหลุดเล็บม่วง ผมมีวิธีแก้ปัญหาง่ายๆครับผม อย่างแรกนะครับก็คือการแก้ปัญหาโดยที่ไม่ต้องใช้เงินเลย ก็คือการผูกเชือกรองเท้าแบบ heel lock นั่นเองนะครับ วิธีการผูกง่ายๆครับก็คือ เราจะทำเป็นห่วงนะครับในรูร้อยเชือกรูสุดท้ายนะครับ ทั้งสองข้างเลย เสร็จแล้วก็ ร้อยเชือกแบบปกติต่อไปนะครับ สอดเข้าไปในห่วง เท่านี้ฮะ แล้วก็ผูกเชือกแบบปกติ เป็นอันเรียบร้อยการผูกเชือกแบบ heel lock นะครับ จะช่วยล็อกและกระชับเท้านะครับ ไม่ให้ เท้ามันดิ้น ไม่ให้เท้ามันไหล ไม่ให้เท้ามันสไลด์นะครับ ช่วยป้องกันได้นะครับ ต่อไปครับวิธีที่สอง ถ้าเกิดวิธีแรกยังมีปัญหาอยู่นะครับ หาถุงเท้าวิ่งที่มีตัว Rubber Grip ตรงฝ่าเท้ามาช่วยนะครับ จะช่วยในการยึดเกาะ ไม่ให้เท้าสไลด์ตอน downhill ได้นะครับ ถุงเท้าวิ่งที่มีก็จะมีของ Steigen นะครับ มีขายอยู่ที่บนเว็บไซต์ Runnercart นะครับ และตัว LP Support นะครับ หรือยามาทูเนะนะครับ ก็จะมีตัว Rubber Grip อยู่ใต้ฝ่าเท้านั่นเองนะครับ สองวิธีนี้นะครับจะช่วยแก้ปัญหา downhill เท้าชน และวิ่งเสร็จเล็บหลุดเล็บม่วงได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ายังช่วยไม่ได้ก็ตัวใครตัวมัน สวัสดีครับ